โอเคครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเอิร์ทพาบรรทุกนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ EP 3 กับการเล่นแบบชีวิตจริงโอ้โหผมหายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับเพราะว่า ผมไปต่างจังหวัดมานะครับผมก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้ารอดูคลิปนะครับผมก็ มาคลิปนี้เราไม่ได้เห็น36เราครับเพราะว่า เราขาย36เราไปซื้อเจ้าวิกเตอร์ ตัวนี้มานะครับนี่ตัวนี้380นะครับนี่ โอ้โหสภาพเดิมๆเลยครับยังไม่มีตู้เจนอะไรเดี๋ยวเราหาตังค์กันต่อนะครับตอนนี้ มีตังค์อยู่ 20,000 กว่าเหรียญ ยูโรนะครับก็ ไปวันนี้ลากโรเบตกันครับก็ไปส่ง รถแทรกเตอร์กันหรือเปล่าเขาเรียกว่ารถแทรกเตอร์ปะ ไปทุกคน แม่ห่างหายกันไปนานเดี๋ยวผมพยายามจะกลับมาทำคลิปนะครับผม ไปครับวันนี้182กิโลนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโรงงานไม้นะครับผม อนาคตเดี๋ยวเรา อาจจะ เอาตังค์ไปซื้อ36อีกก็ได้นะครับผมใครจะไปรู้นะครับ ตอนนี้เราหาตังค์แต่งคันนี้ก่อน แบบเดินทางกันครับผม สภาพอากาศเหมือนฝนจะตกนะตอนนี้ก็ เที่ยง 16 นาทีแล้วนะครับ ก็เลี้ยวขวาครับผม วันนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับ คันนี้นี่รู้สึกว่ารอบจะมาช้ากว่า36นิดนึงนะครับในความรู้สึก แบบเดินทางกันครับผม เดี๋ยวเราหาตังใส่ตู้เจนกันอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปวิ่งตู้กันนะครับ เหมือนเริ่มใหม่เลยทุกคน เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายกันตรงนี้นะครับ เคลียร์ไฟเขียวพอดีครับผม เอ้าลูกพี่อ๋อยังไงเนี่ย เอ้ายังไง ไม่ไปผมไปนะ โอ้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  คันนี้ก็ภายในเดิมๆนะครับมีแต่งคันเกียร์ นิดหน่อย แล้วก็มีวัดบูทนะครับ โอ้ไฟแดงโคตรเยอะเลยทุกคน <coughs> เดี๋ยวเรายืนพื้นสัก60-70นะครับไม่เกินนี้นะครับ แถวนี้น่าจะขยายถนนหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนนี้เราวิ่งอยู่เกียร์7นะครับผม โอ้น่าจะทำถนนแล้วครับตรงนี้ โอ้ย รถหมดแรงครับ38คันนี้แต่ว่าเวลาเราขึ้นเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมลองขับดูก็ ขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ ใส่เกียร์8แล้วผมรอบต่ำๆเลย เกียร์7ครับผม ตรงนี้เป็นที่จอดพักนอนครับ แถวนี้ก็มีแต่ ทุ่งหญ้าแล้วก็สวนของชาวบ้านนะครับ นี่ดูวิวก่อน ใส่เกียร์7ครับผม <coughs> ก็หาตังค์กันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมีห่างเป็นของตัวเองก็น่าจะสบายหน่อยๆหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้งวดก็ยังผ่อนไม่หมดนะครับคันนี้ เราไปกู้ตังค์มาด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นสี่แยกนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ ก็ เดินทางกันยาวๆทุกคน โอ้แยกเยอะซะเหลือเกินแถวนี้ สาย8ครับผม โอ้แถวนี้ถนนถือว่าสวยเลยนะครับ แต่คนเดี๋ยวเราออก ถนน4เลนกันนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งขวากันนะครับ ไปถึงน่าจะประมาณบ่าย 3นะครับ ไม่เกินนี้ ส่วนตัวผมแต่งรถผมชอบแบบ ชินๆแบบนี้นะครับผมว่ามัน ดูสะอาดตาแล้วก็ดูหล่อๆไม่รกดีนะ ผมไม่ค่อยชอบ10ล้อที่ราวไฟเยอะๆนะครับรู้สึกมันรกๆนะก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะไม่เหมือนกันนะ45 กิโลครับผมก็เดี๋ยวจะถึงกันแล้วนะ แต่เราขับ 60-70 พอครับผม คันนี้เป็น P11C นะครับ 380 ตอนแรกผมใส่เป็น 344 นะครับคันนี้ แต่ว่าโอ้โห ขึ้นเขาไม่ไหวก็เลยเปลี่ยนมาใส่เป็น P11C 380 นะครับ ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่ะทุกคน ถ้าข้อมูลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่เชี่ยวชาญ ถ้าเป็นเครื่อง 344 น่าจะเป็น AO9 หรือเปล่าอะไรสักอย่าง รหัสเครื่องอ่ะ อีก 11 กิโลครับผม ก็เข้าในเมืองกันครับตอนนี้ ไฟแดงครับทุกคน โอ้สแกนเนียโคตรหล่อครับ เกียร์6ไม่น่าไหวนะตรงนี้ หรือเปล่าเฮ้ยไหวเฉย เนี่ยวิกเตอร์ขึ้นเรื่อยๆครับ เราเข้าซ้ายครับ เฮ้ยเข้าขวาครับทุกคน ไฟแดงเยอะซะเหลือเกิน เขียวผมเขียวพอดีครับ เราเลี้ยวขวาครับผม เลยแยกนี้ไปครับ นี่นะบริษัทก็อยู่ขวามือเราเลยนะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ไปลงของกันครับผม โอเคเดี๋ยวถึงกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อุ้ย ขึ้นแล้วเอ้ยขึ้นอยู่ตกใจหมด เลี้ยวนี่นะครับ เดี๋ยวเราถอยตัวเข้าตรงนี้นะครับ โอ้จะถอยยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเรายกหัวไปข้างหน้าก่อนนะครับ ได้วะทุกคน รู้ไม่ได้วะ เดี๋ยวตั้งลำใหม่เลยครับ โอเคทุกคนรอบนี้น่าจะได้ละ โอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาส่งของอะไรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ ขอบคุณมากๆครับทุกคนที่ ดูคลิปจนจบนะครับก็ EP หน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ